若是月亮还没来，孤灯也可照窗台，朝着白色的山茶花微微开。若是春风还没来，晚风也可吹入怀。
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้โบ๊ทจะมาอ่านหนังสือเรื่องภพภูมิต่อนะครับ
Wow.
แต่ว่าวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของเทวดามั่งเนาะพูดถึงเรื่องของเทวดามั่งเนาะที่อยู่นะครับสวรรค์เป็นภพภูมิที่อยู่ถัดจากโลกมนุษย์ขึ้นไปบางส่วนซ้อนทับอยู่กับโลกมนุษย์ แบ่งออกเป็น6ชั้นแต่ละชั้นอยู่สูงขึ้นไปจากชั้นก่อนหน้า 42,000 โยชน์ ลักษณะเฉพาะเกิดแบบโอปปาติกะกำเนิดคือโตเต็มวัยทันทีไม่มีช่วงวัยเด็กและคงความเป็นหนุ่มความเป็นสาวสะพรั่งอยู่อย่างนั้นตลอดชีวิตจนกว่าจะหมดอายุขัย โดยเทพบุตรจะดูเหมือนอายุประมาณ20ส่วนเทพธิดาจะดูเหมือนอายุ16ตลอด ชีวิตโดยไม่แก่และไม่เจ็บป่วยในทางตรงกันข้ามยิ่งอายุมากขึ้นผิวพรรณและรัศมีก็จะยิ่งผ่องใสขึ้น มีรูปร่างลักษณะคล้ายมนุษย์แต่มีกายทิพย์ที่ละเอียดและประณีตงดงามและใหญ่โตกว่ามนุษย์มากทั้งยังมีรัศมีสว่างไสวอยู่รอบกายตลอดเวลา
Wow.
กายทิพย์ของเทวดานั้นบริสุทธิ์สะอาดปราศจากไฝฝ้ามลทินไร้เหงื่อและกลิ่นตัวยิ่งอยู่ชั้นสูงขึ้นเท่าไหร่กายทิพย์ก็จะยิ่งละเอียดและงดงามขึ้นเท่านั้น มีฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศหายตัวได้ขยายและหดตัวให้ใหญ่หรือเล็กได้ เนรมิตสิ่งต่างๆได้ตามใจปรารถนาและให้คุณให้โทษแก่มนุษย์และสัตว์ ในภพภูมิที่ต่ำลงมาได้มีความเป็นอยู่ที่เต็มไปด้วยความสุขและความสะดวกสบายทุกด้านเช่นมีที่อยู่อาศัยที่เรียกว่าวิมานซึ่งจะมีความวิจิตรอลังการแตกต่างกันไปตามผลบุญที่เคยสร้างไว้ ไม่รู้จักคำว่าหิวแต่กินไปตามหน้าที่เพื่อยังร่างกายให้อยู่ได้เท่านั้นโดยจะมีอาหารทิพย์ปรากฏขึ้นตามใจปรารถนา ซึ่งเป็นอาหารที่ไม่มีกากจึงจะไม่จำเป็นต้องขับถ่าย ไม่ต้องลำบากตรากตรำทำงานบ้านเพราะสามารถเนรมิตบริวารไว้คอยรับใช้ตลอดเวลา มีเสื้อผ้าทิพย์ที่สวยงามวิจิตรงดงามกว่าแฟชั่นในโลกมนุษย์หลายร้อยหลายพันเท่าเสื้อผ้าเหล่านี้ จะสะอาด ใหม่เอี่ยมและพอดีตัวอยู่เสมอโดยไม่จำเป็นต้องรีดซักหรือแก้ไข เครื่องประดับต่างๆก็งามเลิศกว่าอัญมณีใดๆในโลกมนุษย์ส่วนจะงดงามแค่ไหนขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่สร้างไว้ สามารถหายตัวได้เดินเพื่อเดินทางไปยังที่ต่างๆได้ชั่วพริบตาและย้ายวิมานไปด้วยได้ทุกที่ มีทิพยสมบัติมากมายจนใช้ไม่หมดและแม้จะพร่องไปก็ผุดขึ้นใหม่ได้เอง ได้ตามกุศลที่เคยทำไว้กิจกรรมหลักของเทวดาคือการเสวยสุขเพลิดเพลินจริงใจอยู่กับสิ่งที่ชอบ เช่นเที่ยวชมธรรมชาติกินเลี้ยงสังสรรค์ฟังธรรมเล่นดนตรีดูการละเล่น รูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสที่เป็นทิพย์ของเทวดานั้นละเอียดประณีตกว่าในโลกมนุษย์มาก เทวดาจึงมีความสุขที่เป็นทิพย์ซึ่งเทียบไม่ได้กับความสุขแบบหยาบของมนุษย์ จะตายก็ต่อเมื่อมีเหตุ4อย่าง ข้อ1คือหมดอายุขัย คืออยู่มานานจนครบอายุขัยของสวรรค์ชั้นนั้น ข้อ2หมดบุญคือสิ้นบุญก่อนถึงกำหนดอายุขัยเพราะบาปกรรมที่เคยทำไว้ในอดีตมาตัดรอน ข้อ3ลืมกินอาหารหากมัวแต่เสวยสุขสนุกสนานจนลืมกินอาหารแม้แต่มื้อเดียวก็จะตายทันที เทวดาจึงต้องมีสติอยู่เสมอ ข้อ4โกรธเป็นผู้ที่เป็นเทวดาต้องมีปกติไม่โกรธ ถ้าเผลอโกรธใครแล้วหัวใจจะลุกเป็นไฟเผาไหม้ตัวเองจนตายทันที เมื่อใกล้หมดอายุขัยเทวดาจะมีลักษณะ5อย่าง คือ1เห็นดอกไม้ในวิมานของตนเหี่ยวเฉาและไม่หอม ข้อ2เครื่องนุ่งห่มดูหม่นหมอง ข้อ3ไม่มีความสุขเหมือนเดิม และมีเหงื่อไคลไหลออกจากรักแร้ ข้อ4ที่นั่งประจำร้อนและแข็งกระด้าง ข้อ5ผิวพรรณเหี่ยวแห้งเศร้าหมองไม่มีรัศมี สวรรค์ชั้นที่1จาตุมหาราชิกาที่ตั้งเชิงเขาสิเนรุจนสุดเขาจักรวาลครอบคลุมบางส่วนของมหานทีสีทันดร และภูเขาสัตบรรณบางส่วนทับซ้อนอยู่กับโลกมนุษย์ อันนี้เป็น ภาพของสวรรค์ชั้นจาตุมนะครับ ท้าวจตุโลกบาลแห่งทิศทั้งสี่ท้าวตตท้าวตรสดูแลทิศตะวันออกปกครองคนธรรพ์วิทยาธรกุมภัณฑ์ ท้าววิรุฬหกดูแลทิศใต้ปกครองครุฑท้าววิรูปักษ์ดูแลทิศตะวันตกปกครองนาค ท้าวเวสสุวรรณท้าวกุเวรดูแลทิศเหนือปกครองยักษ์ ที่อยู่ของเทวดาชั้นจาตุมหาราชิการอบเชิงเขาสิเนรุตรงส่วนที่เดียวเลียผืนน้ำมีบันไดเวียน5รอบชั้นที่1ล่างสุดเป็นที่อยู่ของนาคชั้นที่2เป็นที่อยู่ของครุฑ ชั้นที่3เป็นที่อยู่ของคนธรรพ์วิทยาธรกุมภัณฑ์ชั้นที่4เป็นที่อยู่ของยักษ์ชั้นที่5บนสุดเป็นที่อยู่ของท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ ลักษณะเฉพาะเทวดาชั้นนี้อยู่ในรูปที่หลากหลายมาก เช่น พวกที่มีกายทิพย์คล้ายมนุษย์ เช่น คนธรรพ์วิทยาธร พระภูมิเจ้าที่นางไม้ พวกที่มีกายทิพย์เช่นสัตว์เดรัจฉาน เช่น นาค เป็นต้น พวกที่มีกายทิพย์กึ่งมนุษย์กึ่งสัตว์เดรัจฉาน เช่น ครุฑ กินนร กินนรี พวกที่มีกายทิพย์คล้ายอสุรกาย เช่น ยักษ์ กุมภัณฑ์ พญายม แนะนำตัวชาวจาตุมหาราชิกา พระภูมิเจ้าที่หรือภูมิเทวดา เทวดาชั้นสามัญที่ประจำอยู่ตามเขตต่างๆ ซึ่งทับซ้อนกับโลกมนุษย์และคอยดูแลความสงบเรียบร้อยของสถานที่นั้นๆ นางไม้หรือรุกขเทวดา เทวดาชั้นสามัญที่ประจำอยู่ตามป่าเขาและต้นไม้ใหญ่ในเขตที่ทับซ้อนกับมนุษย์ คนธรรพ์เทวดาที่ชำนาญด้านดนตรีและการขับร้อง กุมภัณฑ์เป็นยักษ์ประเภทหนึ่งท้องโตมีอัณฑะใหญ่เหมือนหม้อ ทำหน้าที่ทรมานสัตว์ในนรก วิทยาธรเทวดามีความรู้มากเชี่ยวชาญศาสตร์ต่างๆ เช่นโหราศาสตร์ แพทยศาสตร์ วิทยาศาสตร์ มีเวทมนต์คาถาอาคมมาก ส่วนมากเคยเป็นนักบวชมาก่อนหรือฤาษีสมัยเป็นมนุษย์ ครุฑเทวดาที่มีร่างกายเป็นกึ่งมนุษย์กึ่งนกเป็นศัตรูคู่อาฆาตกับนาคบางพวก ทำหน้าที่ทรมานสัตว์ในนรก กินนรกินรีสัตว์ในป่าหิมพานต์มีลักษณะเป็นกึ่งเทวดากึ่งสัตว์เดรัจฉาน ร่างกายท่อนบนเหมือนมนุษย์ท่อนล่างเหมือนนก กินนรเป็นตัวผู้กินรีเป็นตัวเมีย นาคเทวดาผู้เป็นราชาแห่งงูมีลักษณะคล้ายงู จิตใจฝักใฝ่ธรรมอยากบวชแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ ยักษ์เทวดาที่มีร่างกายดูโหดเหี้ยมขึงขังน่ากลัวมีปกติดุร้ายและบ้าอำนาจ แต่บางพวกก็มีใจใฝ่ธรรมทำหน้าที่ทรมานสัตว์ในนรกและปราบสัตว์ที่ชั่วร้าย พญายมเทวดาผู้เป็นใหญ่ในนรก มีหน้าที่สอบสวนและพิพากษาสัตว์ก่อนจะส่งไปยังภพภูมิต่างๆ ตามกรรมที่ได้ทำไว้ นายนิรยบาลตำแหน่งเทวดาผู้ทำหน้าที่ทรมานสัตว์ในนรก ขึ้นตรงกับพญายมมีทั้งพวกที่เป็นกุมภัณฑ์ครุฑและยักษ์ ตัวอย่างกรรมที่นำไปเกิด รักษาศีล ทำความดีและชักชวนให้ผู้อื่นทำความดี ทำบุญไว้มากกว่าบาปหรือตายโดยนึกถึงบุญที่เคยทำไว้ได้พอดี แต่บุญส่วนมากที่ทำยังไม่ถูกต้องตรงตามธรรมเข้าที่ควร เช่นทำบุญโดยหวังผลหรือทำไม่สม่ำเสมอ อายุขัย 500 ปีสวรรค์หรือเท่ากับ 9,125,000 ปีมนุษย์
ลำบากกว่านี้ก็ผ่านมาแล้ว ท้อกว่านี้ก็ผ่านมาแล้ว แล้วทำไมครั้งนี้กูจะผ่านมันไปไม่ได้วะ